สวัสดีครับ ผมป๊อกมาสแตนนะครับผม This or That Delta Force วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญคือ
@yerzax นะครับผม สวัสดีครับ
ปืนที่ชอบในความคิดเห็นส่วนตัวของ @yerzax นะครับผมในซีซั่นนี้
อา
พี ที อาร์ สามสิบสอง หรือ เอ็ม สิบหก ครับ
อืม พี ที อาร์ ครับ
พี ที อาร์ หรือ เอ เค เอส เจ็ดสิบสี่ ครับ
เอ เค เอส เจ็ดสิบสี่ ครับผม
เอ เค เอส เจ็ดสิบสี่ หรือ คิว บี แซด ครับ
คิว บี แซด ครับ
คิว บี แซด หรือ คา สิบห้า ครับ
อืม คิว บี แซด ครับผม
คิว บี แซด หรือ แอส วา ครับ
อืม ยัง คิว บี แซด อยู่ครับ
คิว บี แซด หรือ เอส จี ห้าห้าสอง ครับ
โอ้โฮ เอ่อ
<chuckles>
เอส จี ครับผม
เอส จี ห้าห้าสอง หรือ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ครับ
อื้อฮือ ถ้าซีซันปัจจุบันนะ
<chuckles>
เอส จี ครับผม
เอส จี ห้าห้าสอง หรือ เค สี่หนึ่งหก ครับ
เค สี่หนึ่งหก แน่นอนครับ
เค สี่หนึ่งหก หรือ เอ็ม พี ห้า ครับ
โอ้โฮ
<laughs>
อื้อฮือ เอ็ม พี ห้า ครับ เอ็ม พี ห้า
อ่ะ เอ็ม พี ห้า หรือ เอ เค เอ็ม ครับ
เอ็ม พี ห้า ครับ
เอ็ม พี ห้า หรือ คิว ซี คิว ครับ
อื้อฮือ คิว ซี คิว ครับผม
<laughs> คิว ซี คิว หรือ เค สี่สามเจ็ด ครับ
เค สี่สามเจ็ด แน่นอนครับ
เค สี่สามเจ็ด หรือ เอ เค สิบสอง ครับ
โอ้โฮ อุ๊ย
<chuckles>
เค สี่สามเจ็ด ครับ
เค สี่สามเจ็ด หรือ ซี ไอ สิบเก้า ครับ
อื้อฮือ โอ้โฮ รักทั้ง สอง กระบอกเลย เอา สอง กระบอกเลยได้ไหมอะ <chuckles> งั้นเอาเป็น
<laughs>
เอาเป็น ซี ไอ ครับ
โอเค ทำไมถึงเลือก ซี ไอ ครับผม
ซี ไอ เพราะว่าผมรู้สึกว่า Performance ของ ซี ไอ ในซีซันนี้ก็ยังดีอยู่ครับผม แล้วก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการแต่ง build แบบต่างชาติมาเนาะ ซึ่งมี มีประสิทธิภาพมาก ๆ เลยนะครับ และโดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมชอบรูปร่างหน้าตาของ ซี ไอ สิบเก้า อยู่แล้วนะครับ ก็เลยให้ ซี ไอ ชนะไปนะครับ <chuckles>
อืม ถือว่าเป็นปืน love ตั้งแต่ซีซั่นแรกเนาะ
ปืน love เลยแล้วก็โหดด้วยนะครับ
ปืน love อ่ะ ขอช่องทางติดตามหน่อยครับ
ครับ ก็ช่องทางติดตามของผมนะครับ ก็ @yerzax นะครับผม ทุกช่องทางเลยนะครับ
โอเค ที่จะได้วันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ